สวัสดีค่ะ พบกันกับ Ployniverse เปลี่ยนชื่อช่องด้วยนี่
อ๋อเอาไอ้ช่องที่เปิด่
ใช
เข้าไปไอ้นี่เหรอ
ใช่ ตอนนี้นะคะ Ployniverse กำลังเตรียมตัวออกเดินทางไป ไป ไปไหนคะ
เชียงใหม่
เย้ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วคุณพี่ ทุ่มกว่าๆเราก็เตรียมตัว
ทุ่มสิบสอง
ใช่ ทุ่มสองเราก็เตรียมตัวอาบน้ำเรียบร้อยสระผมเพื่อที่จะไปขึ้นรถที่นครชัยแอร์ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นครชัยแอร์แล้วเราขึ้นรถตอนประมาณสี่ทุ่มยี่สิบตอนนี้ก็คือรอเพื่อนร่วมทริปมาอีกหนึ่งคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถที่ชานชาลาสี่เดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่รู้จะเก็บได้เยอะไหมเพราะว่าคนแอบเยอะมาก เดี๋ยวเจอกันค่ะ ว่าเมื่อตอนอยู่บนเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมในรถเนาะ มันจะมีหน้าจอให้เราก็คือเป็นโปรแกรมตามนี้เลย ตอนนี้เราก็อยู่บน รถทัวร์แล้ว เตรียมออก ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มแปดนาที เดินทางสี่ทุ่มยี่สิบถึงเชียงใหม่ตอนเจ็ดโมงสี่สิบ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศระหว่างทางมาให้ดูนะคะ
A few moments later.
วาร์ปมาจากสถานีนครชัยแอร์แล้วก็มุ่งตรงมาที่ร้านนี้เลย นี่แหละข้าวซอยแม่สาวเจ้าดังอยู่ใกล้ที่พักโรงแรมเรามาก มื้อแรกของเราวันนี้ก็เริ่มที่ข้าวซอยไปเลยจ้า ข้าวซอยไก่ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ และนี่ก็คือที่พักของเราในคืนแรกนะคะ โรงแรมพาฝัน ซึ่งอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเชียงใหม่แล้วก็ถนนใหญ่มากๆเลยค่ะ Fit check fit check กับเพื่อนสาว ก็คือรู้เลยว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะแต่งตัวกันคนละลุคมากค่ะ พร้อมเที่ยว day one เริ่ม อันนี้ก็เป็นที่แรกของเราที่มาเลยนะคะ ก็คือวัดโลกโมลีค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ใกล้ที่พักของเรามาก เรียก Grab มาแป๊บเดียวก็คือถึงเลย
แค่เหรอ
A few moments later.
และเรานะคะก็ขึ้นมาถึงพระธาตุดอยสุเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเลยเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ เพราะว่าที่นี่สวยมากอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆเลยค่ะ
A few moments later.
และนี่คือสิ่งที่พลาดไม่ได้ของการมาเชียงใหม่คือ มากินเค้กบ้านเปี่ยมสุข มันอร่อยมากที่สุดในโลกอยากเอากลับกรุงเทพทุกชิ้น และเราก็เปลี่ยน mood กันไวมากนะคะ โดยการที่มานั่งเล่นถ่ายรูปชิลๆที่อ่างแก้วมอชอ คือวิวโคตรจะดีอะทุกคนมัน feel good มาก อากาศก็เย็น
แล้วเรามันจริงตอนไปเวียดนามอ่ะงั้นวันละสิบกว่าสิบกว่ารอบอะจริงเพราะมันถูกมากแล้วมันก็ตัดบัตร
อ่าทีเดียว
แล้วมันก็แบบสะดวก
เลิศนะ เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ คลองแม่ขา แม่ขา ก็คือเมื่อกี้ที่ถ่ายไปก็คือจะเป็นข้าวปลุกงาที่เขาบอกว่ามัน อร่อยมันเนี่ยต้องกินที่เราเดินมาจากสะพานตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินตรงยาวเข้าไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆว่าคลองแม่ขามีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับนะครับเผื่อใครจะตามมานะครับ เดี๋ยวจะมาชิมข้าวปลุกงาคำแรก ครั้งแรกในชีวิต อุ้ย
เมื่อกี้ลืมอัด
หมาอะไรนะ
ลืมอัด ขออีกรอบเมื่อกี้ลืมอัด
<laughs> ได้ บอกไม่ถูกว่าเหมือนอะไร
ขอดู
แล้วเราก็วาร์ปกลับมากันที่ที่พักโรงแรมนะคะ
ไม่เนี่ยเนาะ
แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ Day to เชียงใหม่